ไปแล้ว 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 รถมา รถมาอีกแล้ว รถมา รถมาอีกแล้ว ย่างหนีก่อน ไปแล้ว รถกะผ่านดู๋ แป๊บนึงเด้อ มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว เก็บเห็ดอยู่ข้างทาง จั่งแม่นมันยาก ย่างหนีก่อน ย่านเพิ่นสงสัย ไปแล้ว ไปแล้ว ป๊าด พี่น้อง หวานไปละ เต็มโพนอะญะอยู่ เก็บเห็ดอยู่ข้างทาง บ่มีไผเห็น มันอยู่ข้างทาง มันบังตา ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี้ ในแจ้งเตือนน่ะ มันบอกว่าวันนี้น่ะครบรอบ 1 ปีที่ป่าเห็ด ป่าเนี้ยที่เห็ดมันออก ก็เลยลองมาเบิ่ง ออกอีหลี บาน มาบานเด้อนี่ กำลังบานแข็ง อย่าว่าบาน บานบ่ได้ งามปานนี้ พุ้นนะ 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 คนมา คนมาอีกแล้ว คนมาอีกแล้ว ทำท่าย่างหนีก่อนเด้อ
ได้อยู่บ่
มีได้ บ่ได้ คันบอกว่าได้เพิ่นก็ลงมาเก็บนำแหละเนาะ เอาไปเบิด เอาฮอดดิน จักฟ้าวบ่ฟ้าว พุ้นน่ะ ทางหน้ายังหลายอีก ทางหน้ายังหลาย นี่แหละคือผลของการชวนใครมาแล้วไม่มา หมู่ก็จักไปตายทางไหนเบิด ชวนมาบ่มา เอานี่ เบิ่ง เอานี่ ตั้งบ่อยู่วะ ตั้งไม่อยู่อะ พี่ ลุกมา ลุกมา ลุกมา
ได้อยู่บ่เดิน
ว่าจะไม่บอกใครแล้วอะ ยุพิน แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ตรงนี้
โอ้ย ก็เห็นรถใช่ไหม
เออ จะคือทำไมรู้ อุตส่าห์ไม่บอกใคร มาเงียบๆ คนเดียว
เว้าอยู่ว่าแถวนี้มันในห้องเด้อว่า
ไม่ วันนี้นะมันครบรอบ 1 ปี
เอาอัน เพื่อเอาได้บ่จังได้มา
ไม่ ค่อยนาน มันขึ้นในเฟซบุ๊กว่าวันนี้นะครบรอบ 1 ปีเห็ด ค่อยมาเก็บเห็ดตรงนี้เมื่อปีที่แล้ว
แล้วเลยมา
ค่อยก็เลยเดินมาดู
กันเฮาว่ามื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่กันนะ อุ้ย น่าอีตาบ่อยนี่ไม่ทันได้ โอ้ กันว่ามื้อเช้านี่
แล้วทำไมรู้ว่าฉัน ฉันอุตส่าห์แบบไม่บอกใคร
กันก็เมื่อยเยี่ยม
เยี่ยม ยังเยี่ยม
คนเอ้ย
ยังเยี่ยมบีเหลือ
เยี่ยมคนอยู่รถ ประเภท
นี่ของค่อยเด้อ อันนี้คือของค่อยเด้อ ของค่อยเด้อ อันนี้คือ
โอ้ย พี่หาเอ้ย
ค่อยจองแหละเด้อ มองนั่นกะหานะ อย่าห้าม อย่าเหยียบมันหั่นนะ อยู่ตีนนะ
ไปแล้วฮะ
ยุพิน ฉันอุตส่าห์ไม่บอกใคร แล้วรู้ได้ยังไง แค่ผู้เลิกขี่รถผ่าน ข้อยก็ลุก ผู้เลิกขี่รถผ่าน ข้อยก็ลุก ข้อยย้านเขาเห็น
กันคิดอยู่ว่าอันมื้อเช้านี่กันว่าห้วยหน้าอีตาบอยนี่ไม่ทัน โอ้ อันนี้กันว่า
มื้อนี้น่ะ โทรศัพท์แล้ว ลิ้นล่ะ ไปเบิ่งว่าอัน
มันติ้งขึ้นบ่
ไม่ 1 ปีที่แล้ว ก็เลย อันนี้นะ วันนี้ในอดีต แล้วไปเบิ่งลา
ก็ลาพี่เลย
ไปเบิ่งลา มันหุ้นเลยนะจ๊ะ ไม่ มันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเนี่ย มันใหญ่หมดแล้วคุณนะ มันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี่ แต่ว่าตาบอยไม่เห็น ตาบอยไม่ได้มาตรงนี้หรือเปล่า
ตาบอยไม่เห็น
เพราะว่าแกน่ะเอาอยู่ฝั่งนู้น ข้อยก็ทุ่มละเมื่อแหละเด้ ข้อยมาน่ะ ข้อยว่ามันมีได้ ข้อยว่า
เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาได้อยู่จุ่มนี้ว่ะ
กะไม่ ก็ว่าจะมันตรงนี้นะ มันบรรยากาศมันได้ไง ก็เลยว่าจะมาถ่ายคลิปนี่ไง ก็เลยว่าจะเอากล้องมาตั้งถ่ายคลิป เด้ ผัดเหยียบละพุ้นนะ ข้อยก็มีเห็นอันนี้กะ ตามเฟื่อง
อันเห็ดตาบวันนี้นะ กันก็ผู้เฒ่านะกันว่าห้วย คงคิดแต่บ่อยนี่มีท่านได้ออกเด้อ กันว่านี่นะ กันว่า
มันยังไงมันก็จะออก ตรงนั้นเราค่อยเอาแล้ว แต่มันเอาไม่หมด ไม่เห็น ค่อย
แล้วคงมันที่นะ
มันเปื่อย มันเปื่อย
มันล้น
มันเปื่อย มันเปื่อย
มาแถวนี้เนาะ
มันน่าจะขึ้นเป็นดอกแบบ เรียกว่าดอกอะไรล่ะ ดอกหานมันบ่
แม่หานมันแหละ
แม่หานมัน
กันว่าป่านี้นะมันมีท่านได้ออกกันวะ มื้อเช้า โอ้ย กะกันเฮามากันก็ได้เลยเนาะ
ดอกจุ่มบ่บอก
ทั้งจุ่ม
จุ่มแล้วก็ทั้งเฒ่า เพราะว่า
พรุ่งนี้นะ
มีหลายกะดอพอ ถ้ามันจุ่มไง มันเลยมีหลาย
เบิ่งนะ เก่งกันนะ
ก็เลี้ยวเบิ่งดอกกอไผ่พุ่นละ คำปีกายนี่เขาเอาดอกกอไผ่ มื้อเช้านี่มีได้เบิ่งซุ่ม
มันหยาบเนาะเด้อ มันมีได้อยู่มอง
อุ๊ย ฉันน่ะอุตส่าห์อยู่เงียบๆ กว่าสมเธอก็มีพิรุธ จับพิรุธฉันได้เนาะ อันนี้ ฉันอุตส่าห์ว่ามาถ่ายคลิปละกะ
เห็นรถ
เลี้ยวเบิ่งคู่มื้อ หามสิได้เลี้ยวเบิ่งเสีย มื้อเช้านี่มองนี่จอดรถเบิ่ง
มันจะเป็นของฉันจ้ะ
เออ
ตาย
อีห่าคนเอ้ย
เออ
มื้อเช้านี่น่ะจอดรถ แล้วก็ก้มเบิ่ง
เออ เฮ็ดก้มมาได้หลายพุ้นนะ
เจ้าของเพิ่นเอาหมดแล้ว
อีห่านี่เอาหมดแล้ว
เอ้า ก็เจ้าของนาก็ต้องได้สิ